อ้าว ทางนี้ร้อนมากเลยเหรอ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
เอาเป็นแฟนให้ละกัน
ไหนฝั่งนี้คิดถึงผมไหมคะ คิดถึงเท่าไหร่นะ
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
สวัสดีข้างหลังด้วยนะคะ
สวัสดีข้างหลังด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยหรอก ไม่เหนื่อยวันนี้ไม่เหนื่อย เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม วิ่งในใจเราเหนื่อยไหม
เฮ้ย แรงเกินแต่มานั่งคุยมาว่ามาแวะพักตรงนี้หน่อยดีกว่าสวัสดี
อ่าสวัสดีครับ
เคยจัง
โอ้ยเดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อไม่เห็นเหรอ
ยืนดีกว่าเป็นยืนดีกว่าจะได้เห็นด้วยกันเนาะทุกคนจะได้แบบเก็บภาพ moment น่ารักน่ารักนะครับอันนี้เหมือนแบบ วันนี้สวยไหมวันนี้สวยปะ สวยมาก เฮ้ยจริงเหรอ หล่อด้วย โนเออโอเค น่ารักน่ารักน่ารักนะ
ใครน่ารัก
อ๋อก็หล่อขอบคุณครับ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะขอบคุณนะครับผมปากหวานมากนะครับผม
แล้วเขาไม่หรอ
เออเออเอาสิ โอ้ยขอบคุณครับ
เนี่ยดีเลย
นี่ไหนไหนไหนใครไปช็อปในบิวเทียมนะบ้างขอไหนขอเสียงคนช็อปบิวเทียมหน่อยเร็ว
ไหนใครยังไม่ได้ไป
อ่า
ใกล้ๆนี่เองเนี่ยข้างหน้าเนี้ย
นี่ครับผม เดี๋ยวลองเปลี่ยนฝั่งกันบ้างป่ะเอาฝั่งนี้บ้างฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครั
มามา
บฝั่งนี้
ฮัลโหล
จ๋า
มีที่รักไหมตรงนี้
ครับ
เรามี ความรักดีๆมาฝาก
ไม่บอกหรอก แต่อยากไปนะ อะไรนะ
จริงป่ะ
อ๋อมีที่เดียวที่อยากไปคือในใจหนูไง โอเคป่ะ ที่เดียวที่พี่อยากไปคือพี่จะไปอยู่ในใจหนูไง นะ
เจ้าชู้มากเลยอ่ะคนเนี้ย
อยากไปอยู่ในใจคนถือป้ายอยู่นะเนี่ยเออ
เจ้าชู้มากเลยอ่ะคนเนี้ย
ไม่เคยเจ้าชู้หรอกเจ้าชู้ไม่เป็น นี่โอ้ยหัวใจก็อยู่ที่คนนี้อ่ะทำไงดีเนี่ยหัวใจก็อยู่ที่คนนี้เหมือนกันเนี่ยเออ หมายถึงว่าทุกคนทุกคนก็มีหัวใจเป็นของตัวเองไงก็เลยว่าอ๋อหัวใจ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 
เฮ้ยแต่ผมไม่มี
ถูกไหมไม่ไม่มีหัวใจทำไม
ผมไม่มีหัวใจ เพราะว่าอยู่กับโบโน่ทุกคนแล้ว
เออแพรวพราวไม่ไหวเดี๋ยวนี้เขาแพรวพราวมากเลยนะ เนาะ ตั้งแต่หัวหัวสีทองนี่คือแพรวๆไม่ไหวเลยนะนะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาชอบเรียกผมเดินมาไอหัวทอง
สามตัวที่ขอไปยังไม่ได้เลยเฮ้ยผมยังไม่ฝันเลยสิ เมื่อไหร่จะฝันเหรอ งั้นสินะก็ในฝันก็เจอแต่ทุกคนอยู่ในฝันหมดเลยอ่ะเออ
อะไรนะ เลขสามตัว สองตัว ตายละ <laughs> ผมยังไม่เคยเลย
ครับผม
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมาเข้าฝันก่อนนะเดี๋ยวจะมาบอก
ผมหากระเป๋าก่อนอ๋อมีอยู่ข้างเดียว
อุ้ยเมื่อเช้าเมื่อเช้าโพสอะไรอ่ะจำไม่เห็นได้เลย เมื่อเช้าโพสอะไรอ๋อ
โอนอะไรนะ
โพสรูปโพสรูปเมื่อเช้า
รูปอะไรอ่ะ นี่นี่นี่โพสรูป คุ้นคุ้นไหม
อะไรนะ
คุ้นคุ้นไหม โอ้ยจริงเหรอ
จ๋า
โอ้ยขอบคุณครับ จ๋า
อ๋อเดี๋ยวนี้โนอึลเป็น daddy แล้วเหรอ เออดีข้างหลังด้วยนะครับ เฮ้ยเหมือนเลย
อะไร
เหมือนไอ้มดแดงมีผ้ามีผ้าพันคอด้วย
เออโอ้โห อะไรดึงใช่ไหมอ่าไม่เอาไม่เอาไม่ให้ดึงหรอกแหม
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้ชัยกมลเดี๋ยวก่อน
เออทำไม
ชัยกมลเดี๋ยวก่อน
ทำไมคุณนทร
อ่าชกม
อ่า อาจ๋าเอ้ยเมื่อกี้เรียกใครนะ เบบจ๋าเบบจ๋า
เบฟจ๋า ไหนใครเบฟเบฟอยู่ไหนคะ
โอ้ชอตี้ ชอตี้ I love you จะครับว่าไงครับ
ไหนมีเบฟผมไหมตรงนี้ ไหนขอไหนขอดูเบฟหน่อย อุ้ยเบฟเยอะ
ครับ อะไรนะ ยิ้มหวานๆให้หน่อย หวานๆเลยเหรอเดี๋ยวผมไปเอาน้ำตาลมาก่อนนะไม่ใช่
อะไรนะ ชูก้าชูก้ารูนรอยยิ้มของพวกเธอน่ะให้ฉันได้ไหม ได้ไหมคะคนดี
ชูก้าชูการูน
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งต้องให้คนนี้
อืมกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งทำไมโวโน่น่ารักแบบนี้อ่ะ เอออย่าน่ารักได้ไหมครับใจผมมันละลายละอืม
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกระดิ่งกี่อัน
อันห้าอัน
อ่าไม่รู้ ได้ไหมช็อตเก่งไหมอ๋อช็อตเก่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีที่รักกี่คน
ใครจะมีที่รักหลายคนมีแค่คนเดียวสินะถูกไหมที่รักอ่ะ
ก็ใช่ไหมโบโน่ทุกคนเป็นที่รักของผมอ่ะ
เออ อ่า อะไรนะ อะไรขิงอะไรทำหน้าขิงอะไรอยากขิงชกมเหรอเอามาสิ ไหนทำหน้าขิงไง ถ่ายรูปหน่อยอะไรนะ นะโอ้ยทำไมน่ารักอ่ะ
เรารักหรือเปล่า
โอ้ย เนี่ยเราก็ยิงอย่างเดียวเลยพูนหมดแล้วเนี่ย มาถ่ายรูปกัน อะไรนะ
อะไรอ่ะ บ้าชิง ผมพูดแทนทุกคนให้ <laughs> อุ๊ยชกมบ้าจริง
ทำไมหรอ ทำไม ทำไมหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
กางเกงสีแดงเชียวนะวันเนี้ย
บอสปวดคอแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมทำท่าปวดเอวให้แล้วกัน
เอาเฮ้ยปวดเอวไหนปวดเอวหน่อยปวดเอวดิอ๋อ เฮ้ยผมปวดเอวเหมือนกันนะ
แต่เมื่อเช้าอะผมตื่นขึ้นมาแล้วผมปวดเอวมากเลยผมไม่รู้ทำไม แบบตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบ
ทำไม
ไม่รู้
อ๋อเพราะว่า
เพราะว่า
แบกความน่ารักของทุกคนเอาไว้เยอะเกินไปไงเออ โชเน่ ร้องเพลงนะ ชู ก็ผมจะร้องเพลงตามเขาแล้วนะ
Last time,
เอ้ยมันร้องไงนะ
last time, let it burn.
อุ้ยแต่เพลงโปรดผมเลยนะฝั่งนู้นนะเดี๋ยวผมจะเดินไปดูมั่ง
จ๋า
ครับ อะไรนะ ปลดกระดุมได้ไหม